โอ้ในที่สุดก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับหลังจากอัดอัน้นแฟนคลับเรียกร้องมาหลายเดือนมากแล้วก็กังวลว่าจะโดนแกงโดนเทไม่มาในที่สุดว g ีก็ยอมใจอ่อนแล้วไม่ใช่แค่แฟนคลับตัวเล็กๆอย่างพวกเราเท่านั้นนะฮะที่กำลังเฝ้ารออยู่ไม่เว้นแม้แต่แฟนคลับของเซเลน่าโกเมสเนี่ยก็มาโพสถึงด้วยตอบกลับถึงแบล็คพิงว่าได้เวลาสนับสนุนแล้วก็ใช้เงินแล้วสินะอ่าเตรียมพร้อมซื้ออัลบั้มนั่นเองซึ่งเซเลน่าโกเมสเนี่ยเขาก็มีความสัมพันธ์อันดีกับแบล็คพิงนะเพราะก่อนหน้านี้เขาเคยร่วมงานกันในเพลง Cream, ไอศครี หลายคนรู้อยู่แล้วแหละซึ่งล่าสุดเนี่ยทุกบัญชีของ b l a c k พิงคนะไม่ว่าจะเป็น y o u t u ท e t w i t t e r เปลี่ยนรูปหน้าปกเป็นน้องลิซ่าหมดเรียบร้อยแล้วครับคำว่าลิซ่าโซโล่กำลังจะมาเนี่ยในขณะที่ตัวน้องเองเนี่ยก็มาโพสใน IG ด้วยนะฮะซึ่งโพสแค่42นาทีเท่านั้นมีผู้กดไลค์ไปมากกว่า1 6ล้านแสนครั้งคอมเมนต์ Comment มากกว่า1 5 3 0 0 0 0ครั้งครับท่านผู้ชมมหัศจรรย์มา,มากโดย IG ของเธอเนี่ยล่าสุดก็มีผู้ติดตามอยู่เกือบล้านนคแลล้วทา,ายสิติมากมายเลยะะ8สิิตด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นศิลปินเคป๊อปที่มียอดติดตามสูงสุดยอดไอดอลเคป๊อปที่มีผู้ติดตามสูงสุดคนไทยที่มียอดติดตามสูงสุดชาวเอเชียที่มีคนติดตามเยอะสุดอันดับ6ศิลปินหญิงที่มียอดติดตามสูงสุดอันดับ16ของโลกแอคเคาที่มีคนติดตามสูงสุดของโลกลำดับที่50โอ้ทำลายสติเยอะมากนะฮะพูดไม่หมดเลยส่วนอีกหนึ่งอันที่เป็นที่ฮือฮามากนะฮะก็คือชุดของน้องลิซ่าครับมีคนตั้งสมมติฐานว่าจะออกมาเป็นชุดนี้แม่สาวคาวบอยหมวกแดงเนี่ยนะฮะ จะบอกว่าเซ็กซี่เกินไปไหมน่าจะเซ็กซี่มากๆเลยแหละแต่เราก็ยังไม่รู้แน่ชัดนะฮะว่าเป็นชุดนี้แน่นอนหรือเปล่าแต่ถ้ามองจากโปสเตอร์เนี่ยเหมือนน้องจะใส่กางเกงอยู่ข้างในด้วยน่าจะสบายใจใหายห่วงแม่ยกทั้งหลายได้เลยแหละคิดว่า YG ต้องเซฟศิลปินแน่นอนงานนี้ส่วนในเว่ยป๋อก็แตกเช่นเดียวกันนะแอคในเว่ยป๋อที่มีคนตามมากกว่า26ล้านคนเนี่ยมาโพสต์รูปนี้ของลองลิซ่าครับพร้อมกับลงข่าวว่าโซโล่กำลังจะมาเรียบร้อยแล้วแต่หลายคนก็แซว YG นะว่าปล่อยมาขนาดนี้แล้วยังไม่ปักวนออีกร บางคนก็ลุ้นบอกว่าปล่อยออกมาเลยเพลง5ภาษาก็ฟังได้หมดจะไปเรียนภาษาเพิ่มเพื่อม,มาฟังโดยเฉพาะในขณะที่ DJ เจสเน็กเองก็มาด้วยนะฮะมาโพสต์รูปจรวด แม่เราก็รอเพลงของพี่แกอยู่นะเมื่อไหรจะปล่อยปักวันสักทีอย่างที่บอกไปนะกุญแจมือมีคนโพสต์ภาพออกมาแล้วครับว่าน่าจะเป็นกุญแจหนังอันนี้แหละแล้วก็มีโซ่คล้องระหว่างกลางนะต้องเียกว,ว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับงานนี้โรเซ่ก็มาโพสต์โปรโมตน้องลิซ่าด้วยงานนี้ของจริงไม่มีแกงกันแน่นอนครับรอปักวันอย่างเดียวว่าวันไหนกันแนะ่หลายคนก็แซวนะว่าวันนี้ของไทยมันเป็นวันประตูนรกเปิดใช่ไหมไวยจีนี่ปักวันได้เก่งมากๆ ความจริงแล้ววายจเขาปักวันมาก็คือวันที่23นะฮะเวลาเที่ยงคืนเป,เป๊ะเลยครับของเวลาไทยก็คือสี่ทุ่มบ้านเราในวันที่22นั่นเองแล้วก็มีทฤษฎีการเดาเครื่องประดับมากมายนะอย่างสร้อยอันนี้หลายคนก็เดาว่าเอาน้องใส่อยู่หรือเปล่าใครคิดว่าชุดไหนเป็นของจริงของปอมอะไรยังไงบ้างแม้ตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าคาดเดากันใหญ่เลยล่ะ